สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นช่วงตอบคำถามของท่านผู้ชมทาง Facebook นะฮะก็เกิดข้อสงสัยว่าเมื่อมนุษย์ตายแล้วเกิดแล้วทำความดีขึ้นสวรรค์บางทีก็เกิดเป็นคนบ้างสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างกลายเป็นว่าโอ้ชีวิตนี้เราไม่มีความหมายนะฮะพอเกิดมาชาติหน้าเนี่ยก็ยังจำอะไรไม่ได้อีกและแบบนี้เนี่ยชีวิตมนุษย์จะมีความหมายหรือเปล่านะฮะคือสงสัยเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะว่ามนุษย์โบราณเนี่ยล้วนแต่หาความหมายของการมีชีวิตทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าก็เช่นกันครับโดยเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะในฐานะเทวทูตทั้งสี่แล้วจึงได้ตั้งคำถามมาตัวเองว่าเมื่อเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายและต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบรู้สิ้นถ้าติดลูปแบบนี้เนี่ยชีวิตจะมีความหมายอะไรนะต่อให้เคยขึ้นสวรรค์แล้วก็อาจต้องลงนรกไปใช้กรรมถ้าเกิดกรรมชั่วส่งผลขึ้นมานะฮะแถมพอเกิดใหม่เนี่ยก็จำอะไรชาติที่แล้วไม่ได้อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยเป็นแบบนั้นถ้าหากจิตเศร้าหมองไม่มีอะไรมาหนุนนำเนี่ยก็ลงอบายภูมิได้ถ้าจิตมีกุศลเบาสบายก็โน้มไปทางสุคติภูมิได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องความหมายของการมีชีวิตจึงอยู่ที่มนุษย์ให้คุณค่ากับมันนั่นเองครับถ้ามองแบบธรรมชาติไม่อิงศาสนานะฮะมนุษย์เนี่ยก็เป็นแค่เศษฝุ่นในกาแล็กซี่ถ้าใครดูสารคดีพวก Discovery Channel หรือสารคดีอวกาศก็จะรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยสั้นมากเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดาวนพเคราะห์จึงถึงสเกลระดับกาแล็กซี่คือถ้ามองมาจากอวกาศเนี่ยก็จะมองไม่เห็นมนุษย์เลยนะฮะคือธรรมชาติเนี่ยมันไม่ถามไงว่าชีวิตมีคุณค่าอะไรดวงอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ถามหรอกครับว่ามันเกิดมาเพื่ออะไรเพราะว่าอะไรที่เกิดขึ้นล้วนเกิดมาจากเหตุและปัจจัยที่อิงอาศัยกันทั้งหมดครับพระพุทธเจ้าเรียกกฎข้อนี้ว่าอิทัปปัจจยตาถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนั้นย่อมมีถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอิงอาศัยกันมันก็เกิดของมันแบบนั้นแหละเหมือนฝนที่ตกลงมาก็เพราะว่าเกิดการควบแน่นเป็นเมฆและกลั่นตัวลงมาเป็นฝนคือฝนเนี่ยมันก็ไม่ถามนะครับว่ามันเกิดมาเพื่ออะไรการที่สัตว์โลกเกิดมาเนี่ยก็เพราะว่ามีเหตุของมันครับถ้าจุลชีวันเนี่ยก็แบ่งตัวบ้างงอกใหม่บ้างพวกปลาที่เกิดมาเพราะว่ามีการผสมของไข่กับน้ำเชื้อขึ้นมนุษย์เกิดมาเนี่ยก็เพราะมีเหตุอิงอาศัยกันโดยแต่ละศาสนาลัทธิก็ให้คุณค่าของชีวิตต่างกันไปบางลัทธิเนี่ยก็เชื่อว่าตายแล้วสูญนะฮะชีวิตเนี่ยไม่มีคุณค่าอะไรทั้งสิ้นกรรมเก่าไม่มีการกระทำไม่มีพ่อแม่ไม่มีจริงหรือบางศาสนาก็เชื่อว่าเราเกิดมาเนี่ยต้องใช้บาปกำเนิดเป็นต้นส่วนในศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าบอกว่าที่สัตว์โลกยังเกิดอยู่ก็เพราะว่ายังมีกิเลสอยู่ครับนั่นคือตัณหาความอยากทะยานในอนาคตและอุปทานแปลว่าความยึดมั่นถือมั่นเมื่อมีกิเลสในอดีตปัจจุบันและอนาคตแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะแตกทำลายแล้วแต่จิตของมนุษย์นั้นยังคงหาที่เกิดใหม่เหมือนเมล็ดพืชถ้าไฟยังมีเชื้อเนี่ยก็ยังสามารถจุดติดได้โดยกิเลสเนี่ยก็เสมือนเชื้อนั่นเองครับทำให้ชีวิตสัตว์เนี่ยเกิดมาแบบนั้นและนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะถึงหาวิธีหลุดเหมือนกับอยากออกจากแมทริกซ์นั่นเองครับและหากต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอันไร้ความหมายที่ว่า ก็ต้องปฏิบัติวิปัสสนา ฝึกจิตไม่ให้ยึดติดในกิเลส จึงจะสามารถหลุดพ้นจากสิ่งไร้ความหมายนั้นได้ ซึ่งคนที่ฝึกจิตในระดับนั้นได้ก็คือจิตของพระอรหันต์นั่นเองครับโดยพระอรหันต์แบบพระพุทธเจ้าพระสาวกก็จะมองทุกอย่างในธรรมชาติว่าเป็นเช่นนั้นเองก้าวข้ามไปแล้วซึ่งความดีความชั่วเป็นแค่กระแสธรรมชาติเท่านั้นครับร้อนหรือว่าเย็นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์บัญญัติมาเท่านั้นแท้จริงเนี่ยก็เป็นแค่ความสูงต่ำของอุณหภูมิเท่านั้นครับคือทุกสิ่งมนุษย์เนี่ยให้ค่ากับมันเท่านั้นการมองโลกแบบพระพุทธเจ้าก็มองว่ามันก็เป็นแบบนั้นของมันแหละเรียกสั้นๆว่าตถตาที่แปลว่าเช่นนั้นเองมาอย่างไรเนี่ยก็ไปแบบนั้นด้วยเหตุที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้มายังไงเนี่ยก็ไปแบบนั้นพระพุทธเจ้าจึงเรียกตัวเองว่าตถาคตซึ่งภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่ายูไลหรือว่ารูไรญี่ปุ่นเนี่ยเรียกเนวไรก็เป็นคำเดียวกันนั่นเองครับในมุมมองของธรรมชาติชีวิตมนุษย์เนี่ยก็ไม่มีความหมายอะไรเลยตายแล้วเนี่ยก็จากไปแบบเศษฝุ่นในกาแล็กซี่แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วอย่างน้อยก็ไม่เกิดเป็นอะมีบาบ้างเป็นมดบ้างเป็นแมลงสาบหรือว่าเป็นยุงนะฮะโดยทรงอุปมาความยากของการเกิดเป็นมนุษย์โดยทรงเปรียบเทียบว่าสัตว์ที่มาเกิดใหม่เป็นมนุษย์มีน้อยมากเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเมื่อเทียบกับมหาปฐพีครับโดยส่วนมากเนี่ยจะลงอบายภูมิไปอยู่นรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายมากกว่านะฮะโดยอุปมาความยากของการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเมื่อแผ่นดินมีน้ำท่วมมีบุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกมีรูเจาะไว้เพียงรูเดียวลงในน้ำนั้นในใต้น้ำนั้นมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งว่ายน้ำมาในทุก100 ปีเนี่ยก็จะผุดมาครั้งหนึ่งและโอกาสที่สัตว์ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีความน่าจะเป็นเท่ากับโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะผุดขึ้นมาแล้วโชคดียื่นคอไปในแอกที่เจาะรูนั้นได้พอดีก็คือโคตรยากมากๆนะฮะและการจะได้เกิดมาแล้วเจอกับพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งยากไปอีกครับถ้าหากสมมติว่าในยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคนคนนั้นเกิดว่าโชคร้ายไปเกิดเป็นแมงปอแล้วก็ฟังธรรมไม่รู้เรื่องนะฮะและนี่คือคุณค่าชีวิตที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เห็นไหมครับว่าเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วเป็นภพที่มีความสุขและทุกข์พอๆกันโดยพระพุทธเจ้ายังได้บอกอีกว่ามนุษย์ชาวชมพูทวีปหรือว่าโลกของเราประเสริฐกว่ามนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปโดยมนุษย์ชาวชมพูทวีปเนี่ยมีความกล้ามากกว่ามีสติมากกว่าและถือพรหมจรรย์ได้ยอดเยี่ยมกว่าเนื่องจากมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปไม่มีความหวงแหนมีอายุที่แน่นอนจึงสบายเกินไปและประมาทในชีวิตส่วนเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็มีอายุเป็นทิพย์ผิวพรรณเป็นทิพย์แล้วก็มีความสุขเป็นทิพย์สำราญสบายใจไปหมดครับส่วนมนุษย์ในชมพูทวีปแบบเราเนี่ยก็มีความสุขและทุกข์ปนกันสร้างสติขึ้นมาจากการเรียนรู้ทุกข์ได้และนี่คือการให้คุณค่าของมนุษย์แบบพระพุทธเจ้าว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ไร้ค่าอะไรนะฮะการได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยประเสริฐแล้วและมีโอกาสบรรลุนิพพานได้นั่นเองครับสำหรับนิยามความหมายของชีวิตในแบบพระพุทธเจ้าก็จบลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ